สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่นะฮะผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับผมอ่าตามหน้ากล่องกันเลยนะครับอ่าพระครูสุวิมลนะฮะธรรมโสภิตนะครับ เจ้าวาดวัดอินทารามวรวิหารนะครับ เขตธนบุรี กรุงเทพมหานครนะครับ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับผมนี่ก็จะเป็นกล่องเดิมๆเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ พระครูนะฮะพระครูสุวิมลนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อกมลนะฮะ เจ้าวาดวัดอินทารามนะองค์ปัจจุบันนี้นะครับผม อ่านี่ก็จะเป็น วัตถุมงคลของท่านนะครับ ที่ท่านจัดสร้างนะครับ จากข้อมูลที่ผมได้มานะฮะ อ่าเป็นเหรียญกลมนะฮะพระเจ้าตากสินปีห้าสองนะครับผม เปิดชมกันเลยนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟนะฮะสำหรับเหรียญนี้นะครับผม อ่าเห็นไหมฮะ นี่นะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นเหรียญกลมนะฮะข้างกระหนกนะครับ เห็นไหมครับ มีกระหนกอยู่ด้านข้างนะฮะอ่ะเรามาลงกล้องชมความสวยงามกันเลยดีกว่าครับ นี่ฮะเราก็มาชมหน้าท่านก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะ ข้างๆเป็นกระหนกนะครับ เห็นไหมครับ อ่าเป็นกระหนกนะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ผิวไฟก็ยังอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ หน้าท่านอาจจะเปิดเปิดไปแล้วนะครับ ผิวไฟนะฮะ ก็ตามซอกก็ยังแดงๆอยู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ เม็ดประคำก็ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างนะครับมีคำว่าสมเด็จนะฮะ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่คมๆชัดๆเลยนะครับ นี่นะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ ราคาเล่นหากันยังไม่แพงนะครับ หลักร้อยนะฮะ หลักร้อยต้นๆนะครับ เป็นเหรียญกลมนะครับผม เหรียญประมาณเหรียญสิบบาทนะฮะ ขนาดเหรียญนะครับผม เรามาชมดูขอบตัดครับ นี่นะฮะ ขอบตัดก็ อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ นี่ฮะ รอยฉีกขาดก็จะเป็นวงแบบนี้เลยนะฮะ นี่เห็นไหมครับ อ่ะเรามาชมดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันสี่นะครับ อ่า ยันสี่นะครับ แล้วก็เป็นภาษาจีนนะ ล้อมรอบนะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ ภาษาจีนผมอ่านไม่ออกนะครับ อ่า ใครอ่านออกก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ สำหรับภาษาจีนนะฮะ มีสี่ตัวนะครับ แล้วก็มีการต่อโค้ดมานะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ ด้านล่างของยันนะฮะ ตรงกลางยันนะครับ ก็จะมีคำว่ากรุงธนนะครับ อ่า เป็นฟอนต์ ฟอนต์ภาษาจีนนะครับ เห็นไหมครับ อ่า แบบนี้นะฮะ อ่าและด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นคำว่า วัดอินทารามนะครับ แล้วก็วงเล็บใต้นะครับ นี่นะฮะ ธนบุรีนะครับผม อ่าพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ นี่นะฮะ อ่า สวยคมจริงๆนะครับผม นี่นะครับ สำหรับวัดอินทารามใต้นะครับผม อ่าเป็นวัดที่บรรจุอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ อ่ากะ กะมเหสีของท่านนะครับผม นี่นะฮะธนบุรีนะครับ ถ้าพี่ๆน้อง เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ว่างนะครับ ผมก็แวะไปกราบอัฐินะครับ ที่บรรจุอยู่ในเจดีย์ในวัดอินทารามได้นะครับผม อ่า นี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลนะครับ ของวัดอินทารามนะครับ ที่หลวงพ่อกมลนั้นท่านจัดสร้างนะครับ ผมโอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ อ่าก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าผมจะเอาอะไรมาให้ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่ฮะผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ หรือว่าถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับกราบสวัสดีครับ